soodbets วันนี้เราจะพาไปเล่นสล็อตกันนะครับผมเข้ามาที่หน้า soodbets ไปที่สล็อตเลือกค่ายสล็อตที่ต้องการเล่นครับแล้วก็เลื่อนหาได้เลยแถบเขียวๆก็คือสถานะเปอร์เซ็นต์โอกาสแจ็คพอตแตกสูงๆนะครับแสดงสถานะ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมอยากเล่นเกมไหนเลือกเกมนั้นนะครับ soodbets แสดงขึ้นมา ก็นะครับมีทุกเกมของค่ายนั้นๆที่คุณจะเล่นเลยนะครับผมลองเลื่อนเลื่อนหาดูพวกสังเกตสีเขียวนะครับแถบสีเขียวเปอร์เซ็นต์มันจะสูงนะเอาเกมนี้กัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาที่หน้าเกมนะครับเลือกเล่นเกมให้ถูกเกมด้วยนะครับอย่าเลือกเล่นเกมผิดนะปรับ bet ตามที่ต้องการแล้วก็ spin ไปเลยนะครับผมแค่นี้ง่ายๆการใช้งาน soodbets แจกให้ใช้งานฟรีๆนะครับอยากได้ soodbets ไปใช้งานแอดไลน์มาที่ แอท เอส บี ที เจ็ดเจ็ด นะครับผมอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ แอท เอส บี ที เจ็ดเจ็ด นะครับผมต้องใส่แอดข้างหน้าด้วยเดี๋ยวค้นหาไม่เจอนะหรือเอาง่ายๆครับคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับมันก็จะไปที่ไลน์ของ soodbets ทันทีนะง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็เอา soodbets ไปใช้งานฟรีๆกันได้เลยนะครับไม่มีค่าบริการแน่นอนส่วนตัว soodbets ตัวนี้ไม่ได้มีแค่สูตรสล็อตอย่างเดียวนะครับมีบาคาร่าด้วยใครอยากดูคลิปตัวอย่างไปที่ชนค้นหาช่อง YouTube นะครับพิมพ์ soodbets ภาษาอังกฤษเว้นวรรคบาคาร่าภาษาไทยช่องนั้นก็จะเล่นบาคาร่าให้ดูนะจ๊ะโอ้ยเทพเจ้าสายฟ้ามาแล้วสามตัว ได้แล้วครับสิบ free spin นะง่ายไหมครับการใช้งานก็ง่ายๆตามนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากเปิดหน้า soodbets หาสังเกตหาเกมที่เปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะบางที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เข้าเล่นไปเลยนะครับผมง่ายๆแค่นี้นะแล้วก็เข้าเกมนั้นมาปั่นสล็อตกันได้เลย spin ไปได้เลยนะครับแป๊บเดียวมันก็จะเข้าโบนัสแล้วนะก็คือแสดงสถานะโอกาสได้โบนัสนะครับเป็นแสดงสถานะเป็นเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนะครับก็คือเลือกเกมเปอร์เซ็นต์สูงๆมีโอกาสแตกสูงๆนั่นแหละครับแล้วก็เข้ามาเล่นได้เลยตัว soodbets ตัวนี้โอ้ พันสาม แจกให้ใช้งานฟรีๆนะครับผมอยากได้ก็แอดไลน์มาได้เลยที่ แอท เอส บี ที เจ็ดเจ็ด อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ พิมพ์ค้นหาดีไลน์พิมพ์แอดก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย เอส บี ที เจ็ดเจ็ด นะครับหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยมันก็จะเด้งไปที่แอป ไลน์ ทันทีนะครับผมง่ายๆแบบนี้ได้ soodbets ใช้งานเลือกใช้งานได้ตามใจชอบนะครับบาคาร่าสล็อตหรือจะเป็นไฮโลนะครับอยากใช้ตอนไหนเวลาไหนแล้วแต่ตามใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนี่ได้มาแล้วนะครับ สองพัน ง่ายๆนะครับแอดไลน์มาเลยที่ แอท เอส บี ที เจ็ดเจ็ด นะครับผมอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะจ๊ะ